สวัสดีค่ะ แป้ง Kirari TV ค่ะ คลิปวันนี้นะคะเพิ่งมี Beauty Gadget ที่ใช้สนุกใช้ดีแล้วก็ใช้คุ้มค่าราคามากๆนะคะ เอามาแนะนำให้ฟังกันค่ะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะที่เมืองนอกกรีดกราดกันหนักมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะในเมืองไทยนะคะ เข้ามาวางขายเรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือน้องคนนี้เลยนะคะ จะเป็น Foreo UFO ทู ค่ะ เครื่องนี้ก็เป็น gen ที่ สอง ที่ออกมานะคะ เขาจะเป็น Smart Skincare Device ที่ใช้ร่วมกับการมาสก์หน้าค่ะ แต่ส่วนตัวบ้างนะนอกเหนือจากการมาสก์หน้าแล้วนะคะ ก็สามารถนำมา adapt กับ Beauty Routine ของเราได้ด้วย ซึ่งในคลิปวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนการใช้งานนะคะ แล้วก็รีวิวน้องคนนี้กันแบบเต็มๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้งานได้สนุกมาก ๆ ค่ะ เขาจะเป็นการรวมเทคโนโลยี สาม อย่างนะคะ เป็น Hyper Infusion Technology นะคะ เข้ามาไว้ด้วยกันในเครื่องเดียวเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีการสั่นนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่า T-Sonic Pulsation นะคะ จะเป็นเอกสิทธิ์เทคโนโลยีการสั่นเฉพาะของทาง Foreo นอกจากเทคโนโลยีการสั่นนะคะ ก็จะมีเรื่องของอุณหภูมิค่ะ สามารถปรับร้อนเย็นได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือ Thermotherapy นะคะ จะเป็นแบบเทคโนโลยีที่แบบอุ่นๆค่ะ ก็คือให้เราเนี่ยสามารถปรับอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สี่สิบห้า องศา หรือจะเป็นเรื่องของความเย็นนะคะ ก็คือ Cryotherapy ค่ะ นี่นี่เหมือนไปทำที่คลินิกเลยค่ะทุกคน คือเขาจะเย็นๆนะคะ ช่วยกระชับรูขุมขน แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นนะคะ ช่วยล็อกผิวของเราได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญช่วยลดบวมได้ดีมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้เรามีเทคโนโลยีการสั่นอุณหภูมินะคะ และเทคโนโลยีสุดท้ายก็คือเรื่องของแสงค่ะ เขาจะมี แอล อี ดี Light นะคะ ซึ่งมาแบบ Full Spectrum เลยค่ะ แน่นอนว่าเราเลือกสีได้ด้วยนะคะ ซึ่งแสงแต่ละสีเนี่ยก็จะมีการบำรุงผิวที่แตกต่างกันนะคะ อย่างส่วนตัวแป้งนะคะก็คือจะชอบใช้แสงสีแดงมากที่สุดค่ะ ก็คือเป็นคนที่แบบกังวลเรื่องริ้วรอยเนาะ หรือว่าอย่างช่วงนี้นะคะ มีสิวแบบทิ้งรอยแดงเอาไว้ก็จะชอบใช้แสงสีเขียวอะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็สนุกมากๆค่ะกับการเลือกแสงแต่ละแสงค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าน้องคนนี้คือ gen ที่สองนะคะ หลายคนน่าจะสงสัยว่าแล้วแตกต่างจาก gen แรกยังไง หน้าตาก็มีความคล้ายกันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นแรกที่เห็นได้ชัดมากๆ คือน้องเขาตอบสนองได้ไวมากๆเลยค่ะ คือสั่งให้อุ่นปุ๊บอุ่น สั่งให้เย็นปุ๊บเย็นนะคะ คือตอบสนองไวกว่ารุ่นแรกถึง ห้า เท่า และยังสามารถปรับอุณหภูมิหลากหลายได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ และในเครื่องรุ่นนี้นะคะ สามารถทำ Customize Routine ได้ด้วยค่ะ นั่นก็หมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถเลือกแสง เลือกเวลา อุณหภูมิ การสั่นนะคะ แล้วก็เซฟเป็น routine เก็บไว้ใช้นะคะ เวลาที่เราใช้งานแบบออฟไลน์ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเปิดแอปเลยนะคะ เพราะว่าเปิดใช้งานปุ๊บก็จะเข้าสู่โหมดนั้นได้เลยค่ะ มาสอนวิธีการใช้งานกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ โหลดแอปพลิเคชันเขามาก่อนเลยค่ะ จากนั้นเนี่ยก็คือเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ Foreo ของเรานะคะ ซึ่งเขาเนี่ยจะเชื่อมต่อกันผ่านบลูทูธค่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปนะคะ เลือก ยู เอฟ โอ Mask Treatment นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโปรแกรม default ให้เลยนะคะ เขาจะแบ่งตามสูตรชนิดของ Mask ของเราค่ะ เขาจะมีมาสก์ให้เลือกทั้งหมด สาม คอลเลกชันนะคะ มากถึง สิบสอง สูตรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Daily Duo นะคะสำหรับการบำรุงผิวที่สม่ำเสมอในทุกวัน หรือว่าจะเป็น Advanced นะคะ ที่รวมมาสก์ที่ได้รับการพัฒนามาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของผิวที่แตกต่างนะคะ และก็ Farm to Face นะคะ ที่ดึงส่วนผสมที่ดีที่สุดจากธรรมชาติมาไว้ในมาสก์สูตรที่มังชอบใช้มากที่สุดก็คือสูตรนี้นะคะ จะเป็นสูตรที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ นั่นก็คือ Make My Day นะคะเขาจะมาจาก Collection Daily Duo นะคะ สูตรนี้เนี่ยจะมี Hyaluronic Acid นะคะ กับสารสกัดจากสาหร่ายแดง จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแบบแน่นๆเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ Call It a Night นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนผสมจากโสมแบบแน่นๆเลยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยค่ะ มาเริ่มต้นการใช้งานกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเปิดเครื่องแล้วก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาค่ะ เขาจะเชื่อมต่อมือถือของเราผ่านบลูทูธนะคะ พอเข้าแอปพลิเคชันมานะคะ ก็เลือก ยู เอฟ โอ Mask Treatment หรือว่าจะเป็น Sheet Mask Treatment ก็ได้นะคะ แล้วก็กดเลือกสูตร Mask ค่ะ จากนั้นก็คือกด Start ได้เลยค่ะ ทำตามแอปพลิเคชันแนะนำได้เลยนะ จะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบ วินาทีนะคะ ถือว่าไวมากๆค่ะ จากนั้นนะคะมันก็จะชอบทำ Cryo ต่อค่ะ ก็คือเย็นๆ สบายผิวมากๆนะคะ แล้วก็ล็อกความชุ่มชื่นได้ดีนะคะ ซื้อมาเนี่ยก็ต้องใช้ให้คุ้มนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราสามารถ adapt ได้หลากหลายเลยหรือใครที่อยากต้องการตั้งค่าแบบ manual นะคะ แนะนำโหมดนี้มากๆเลยค่ะ ก็คือ Smart Control นะคะ เมื่อเข้ามาในโหมดนี้นะคะ เราสามารถ custom ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกแสงของ แอล อี ดี Light นะคะ การสั่นอุณหภูมินะคะ อันนี้ปรับได้หมดเลยค่ะ และอย่างช่วงที่แบบฉีดโบท็อกซ์มาใหม่ๆนะคะอันนี้แบบว่าแนะนำมากๆเลยว่าใช้เป็นแบบโหมด Cryo ก็ดีนะคะ เพราะว่าโบท็อกซ์จะสลายไวเนาะ หลายคนก็จะกลัวเรื่องความร้อนเรื่องอุณหภูมินะคะ แต่อันนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกเฉพาะโหมดเย็นก็ได้ค่ะ แล้วก็สามารถแนบไปที่ผิวหน้าของเราได้โดยตรงเลยนะคะ ถ้าเป็นโหมดเย็นนะและโหมดนี้นะคะ เรียกว่าเป็นฮีโร่ของบ้างนะคะ เพราะว่าต้องใช้ทุกเช้าจริงๆทุกคน ในการที่จะลดบวมใบหน้านะคะ คือตื่นมาหน้ามันบวมอยู่แล้วทุกคนนี่เป็นเรื่องปกติของทุกคนนะคะ มันจะมีอาการแบบคล้ายๆบวมน้ำนะคะ และก็จะค่อยๆลดลงนะคะ ตามระยะเวลาที่เราแบบว่าตื่นนอนมาแล้ว มันจะค่อยๆ drain ออกไปนะคะ แต่ใครที่แบบรู้สึกว่าตื่นมาฉันอยากสวยเลย เข้ากล้องได้เลยนะคะ ใช้น้องคนนี้ค่ะ ประคบเลยนะคะ ใต้ตาที่แบบตุยๆตอนเช้านะคะ ประคบเบาๆรู้สึกแบบเฮ้ยมันแบบมัน work มากๆนะคะ มันช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยลดบวมได้ไวมากๆค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ซื้อมาก็ต้องใช้งานให้คุ้มค่ะ อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าใน Gen ทู เนี่ยต้องใช้งานคุ้มมากทุกคน ด้วยความที่เขา customize ได้หลากหลายเนี่ยแหละทำให้ต้องใช้งานเขาได้บ่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้านะคะที่ชอบใช้โหมด Cryo เนาะแล้วก็กลับมาช่วงเย็นนะคะ ก็จะชอบใช้ในการมาสก์หน้านะคะ รู้สึกว่าใช้งานได้เช้าเย็นมันคุ้มมากๆเลยนะคะ และก็เรื่องของผลการใช้นะคะ อันนี้บอกเลยนะว่าเห็นความแตกต่างเลยนะคะคือนอกเหนือจากที่ทำให้เราใช้สกินแคร์ใช้มาสก์ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะ หลังจากที่แบบเราได้บำรุงด้วยเครื่องนี้นะคะ กับมาสก์แล้วก็สกินแคร์ที่เราใช้อยู่นะคะ ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้เนี่ยเห็นผลชัดเลยนะคะ และเรื่องของรอยแดงสิวทุกคน อันนี้ Amazing มากเลยนะ คือพอใช้ร่วมกับมาสก์แล้วก็แสงนะคะ รู้สึกว่ารอยแดงสิวที่เราเป็นเนี่ย อย่างแป้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เจอสิวแบบเม็ดเบ้งๆเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้มันมีรอยแดงสิวอะทุกคน แล้วรอยแดงอะมันจางลงได้ดีมากยิ่งขึ้น จางไวมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนใครนะคะที่เบื่อการมาสก์หน้าแบบเดิมๆนะคะ เรียนเชิญเครื่องนี้เลยนะคะ เพราะว่าจากเดิมที่เราต้องโปะไปแล้วก็ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ นี่เลยค่ะน้องคนนี้ เก้าสิบ วินาทีรู้เรื่องเลยค่ะ เสร็จเลยนะคะ หรือว่าจะใช้นานกว่านั้นก็อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ว่าโหมดเร็วที่สุดของเขาคือ เก้าสิบ วินาทีนี้เร็วมากๆนะคะ แล้วก็หลังใช้เนี่ยผิวชุ่มชื่น แล้วก็ glow เหมือนกับการที่เราโปะ sheet mask เอาไว้ครึ่งชั่วโมงเลยค่ะ และอีกหนึ่งความสนุกคือการเลือกใช้ sheet mask ค่ะ เวลาที่เราซื้อ sheet mask มาหลายๆสูตรนะ แล้วก็วางเรียงๆกันนะคะ นอกเหนือจากความน่ารักแล้วนะคะทุกคน คือมันสนุกด้วย อย่างเช่นวันนี้แบบ เฮ้ย รู้สึกหน้าแห้ง รู้สึกแบบว่าผิวแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็เลือกสูตรนี้ Make My Day นะคะ สูตรประจำของแป้งที่จะต้องมีติดบ้านนะคะ อันนี้ก็เป็นความสนุกของแป้งในแต่ละวันค่ะ ว่าวันนี้จะเลือกใช้สูตรไหนดีนะ ก็คือนอกเหนือจากที่แบบสนุกแล้วนะคะ ก็ได้บำรุงผิวแบบหลากหลายด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากไปดูไปสัมผัสไปจับเครื่องจริงนะคะ ก็ไปได้เลยค่ะที่ Sephora ทุกสาขานะคะ หรือว่าทางออนไลน์ก็มีให้สั่งซื้อนะคะ สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ ต้องลงไว้ให้ใน description box แล้วค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ ครบถ้วนสำหรับเครื่อง Foreo UFO ทู นะคะ หวังว่าจะถูกใจกันนะคะ ใครมีคำถามสงสัยอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ